จากที่รัสเซียนะคะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้าค่ะกรณีที่กองกำลังอิสราเอลนั้นโจมตีทางอากาศในกรุงดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรียเมื่อหนึ่งเมษายนนะคะแล้วก็ทำให้พื้นที่บางส่วนโดยเฉพาะอาคารกงสุลของสถานทูตอิหร่านนั้นพังถล่มลงมาขณะเดียวกันเนี่ยยังมีการทำให้สมาชิกกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านเจ็ดนายเสียชีวิตด้วยล่าสุดนี้นะคะที่ปรึกษาระดับสูงของผู้นำของอิหร่านก็คือยะยารอฮิมซอฟาวีเนี่ยประกาศชัดเจนเลยว่าณเวลานี้สถานทูตของอิสราเอลจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปเป็นการประกาศเรื่องของการแก้แค้นการโจมตีที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็บอกได้ว่าณตอนนี้แนวหน้าฝ่ายต่อต้านเนี่ยแนวต่อต้านพร้อมทุกอย่างแล้วการตอบโต้จะเป็นอย่างไรจำเป็นต้องรอในวันนี้และก็บอกได้ว่าการเผชิญหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นชอบด้วยกฎหมายและก็เป็นสิทธิทางกฎหมายประเด็นเรื่องนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากว่าผู้ที่เสียชีวิตสองนายเป็นนายพลก็คือโมฮัมหมัดราเซซาเฮดีและก็โมฮัมหมัดฮาดีฮาจิรามิฮิซึ่งสองคนนี้เนี่ยเป็นผู้บัญชาการระดับสูงของกองกำลังคุดเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษในต่างแดนของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติแห่งอิหร่านอย่างซาเฮดีเนี่ยเคยดำรงตำแหน่งระดับบัญชาการหลายตำแหน่งนะคะระหว่างปฏิบัติหน้าที่เป็นเวลากว่า สี่สิบ ปีแล้วก็กลายเป็นทหารระดับสูงสุดของอิหร่านที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับ ในขณะที่ทางด้านกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลออกออกแถลงการนะครับหลังจากที่โยฮาฟกันเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลนั้นจัดการประชุมประเมินสถานการณ์ของการปฏิบัติการ กับเจ้าหน้าที่ทหารและหน่วยข่าวกรองอาวุโสโดยคำแถลงของอิสราเอลพร้อมสำหรับสถานการณ์ใดๆก็ตามที่อาจเกิดขึ้นเกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับทางด้านอิหร่านนะครับขณะที่โยฮาฟกันเลนออกมากล่าวในเวลาต่อมาว่าได้มีการเตรียมการระบบป้องกันภัยไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับการตอบสนองทุกสถานการณ์กับอิหร่าน อย่างไรก็ตามนะครับสื่อทางการของอิหร่านได้มีการรายงานถึงความเห็นของนักวิจารณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับในการที่ทางด้านฝั่งของอิหร่านนั้นเนี่ยจะมีการตอบโต้อิสราเอลโดยทางด้านเฮสมาตุลเลาะฟาลาฮัสปิเชอดีตประธานคณะกรรมการความมั่นคงแห่งชาติและนโยบายต่างประเทศของรัฐสภาอิหร่านได้ออกมาเตือนนะครับว่าอิหร่านนั้นไม่ควรสร้างความรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมประเทศไม่ควรทำผิดพลาดทางเชิงกลยุทธ์ในขณะที่กำลังอยู่อย่างโดดเดี่ยวดังนั้นประเทศที่กำลังสร้างขีดความสามารถด้านการป้องกันนั้นอิหร่านก็ไม่ควรตกหลุมพรางและการยุยงปลุกปั่นที่สร้างขึ้นโดยนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลทางด้านเราะมานการเรมันปูนักวิจารณ์ในอิหร่านก็บอกว่าอิหร่านนั้นถือได้ว่ากำลังถูกโดดเดี่ยวในภูมิภาคนี้และการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในซีเรียถือเป็นการยั่วยุ กับการดึงอิหร่านให้เข้าไปสู่สงครามที่กว้างขึ้นนอกจากนี้ประเทศอื่นๆในภูมิภาคก็อยากเห็นอิหร่านเข้าไปพัวพันกับสงครามที่จะทำลายอำนาจทางทหารและทำให้อิหร่านนั้นอ่อนแอลงขณะที่ทางด้านเว็บไซต์ข่าวของทางด้านเอ็นเตคาของอิหร่านนั้นซึ่งเป็นที่นิยมที่สุดในประเทศเนี่ยก็มีการรายงานนะครับว่าอิหร่านนั้นตอนนี้มีทั้งหมดสี่ทางเลือกด้วยกันในการตัดสินใจว่าจะตอบสนองต่ออิสราเอลอย่างไร ทางเลือกที่หนึ่งนั้นก็คือการใช้ขีปนาวุธและก็โดรนกำหนดเป้าหมายไปที่ทหารและโครงสร้างต่างๆของอิสราเอลทางเลือกที่สองคือลักษณะตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับโดยอิหร่านตั้งเป้าในภารกิจ ทางการทูตของอิสราเอลในประเทศใดประเทศหนึ่งของภูมิภาคซึ่งถือเป็นการตอบสนองตามที่เคยเผชิญทางเลือกที่สามนั้นคืออิหร่านอาศัยความสามารถในการปฏิบัติการและพลังโดรนของกลุ่มตัวแทนระดับภูมิภาคดำเนินการโจมตีฐานทัพทหารและศูนย์กลางสำคัญของอิสราเอลอย่างตรงเป้าหมายจนทำให้เกิดผลกระทบหนักและทางเลือกที่สี่นั้นอิหร่านไม่ตอบสนองในแบบทันทีเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้สงครามบานปลายในภูมิภาคแต่เข้าร่วมในสงครามที่บั่นทอนความเชื่อถือของอิสราเอลพร้อมทั้งยังรักษาตำแหน่งอำนาจทางการทหารของตัวเองเอาไว้ในภูมิภาคต่อไปได้ครับ
นอกจากนี้นะคะมีการรายงานนะคะจากทางด้านของเจ้าหน้าที่ทางการสหรัฐเนี่ยก็มีความกังวลและก็เชื่อว่าอิหร่านเนี่ยน่าจะมีการโจมตีบุคลากรของสหรัฐอเมริกาหรือไม่ก็อิสราเอลไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะคะแต่ว่าจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเชื่อว่าการตอบโต้ของทางการอิหร่านนั้นเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้แล้วก็อิสราเอลเองก็มีการประเมินแบบเดียวกันแล้วก็เตือนด้วยว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นอาจจะเร็วที่สุดก็คือสัปดาห์หน้าเพิ่มเติมจากข่าวกรองของสหรัฐอเมริการะบุแบบนี้ว่าอิหร่านเนี่ยอาจจะมีการใช้ฝูงโดรนกามิกาเซ่ชาเฮดและก็อุปกรณ์ร่อนเรื่องของขีปนาวุธร่อนนะคะแล้วก็อาจจะมีการเล็งเป้าไปที่ที่ตั้งทางการทูตรวมไปถึงสถานกงสุลแห่งหนึ่งของอิสราเอลขณะเดียวกันค่ะรายงานอ้างอิงจากเจ้าหน้าที่กลาโหมสหรัฐระบุว่ากรณีแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีเหตุโจมตีในการเล่นงานบุคลากรของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคดังกล่าวตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคมแล้วซึ่งคราวนั้นเองมีโดรนกามิกาเซ่ลำหนึ่งไปสังหารทหารสามนายที่ประจำการอยู่ที่ป้อมชายแดนใกล้กับชายแดนจอร์แดนแล้วก็ซีเรียขณะเดียวกันช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็มีเรื่องของโดรนเนี่ยสองลำที่ไปอยู่ใกล้กับฐานทัพทางใต้ของซีเรียด้วยค่ะ
ในขณะที่ทางด้านเครื่องบินรบของกองทัพอิสราเอลนั้นได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายหลายแห่งในภูมิภาคทางตะวันออกของเลบานอนนะครับซึ่งมีพรมแดนติดกับซีเรียและเป็นอีกหนึ่งฐานที่มั่นของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นอกเหนือจากภูมิภาคทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับเบื้องต้นยังไม่มีรายงานการเกิดความเสียหายและจำนวนผู้เสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บอย่างไรก็ตามนับเป็นครั้งที่สองในรอบหนึ่งเดือนนะครับที่กองทัพอิสราเอลโจมตีเข้าพื้นที่ทางตะวันออกของเลบานอนและการโจมตีครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่กลุ่มฮิสบอลเลาะห์อ้างว่าสามารถยิงอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนรุ่นเฮอร์เมส สี่ห้าศูนย์ ตกในเลบานอนทั้งนี้กองทัพอิสราเอลและกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนโจมตีข้ามพรมแดนกันอย่างต่อเนื่องคู่ขนานไปกับสงครามในฉนวนกาซาซึ่งยืดเยื้อมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการสู้รบข้ามพรมแดนนั้นเลบานอนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยสามร้อยสี่สิบเก้า รายในเลบานอนนะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นสมาชิกของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์แต่มีพลเรือนรวมอยู่ด้วยอย่างน้อย หกสิบแปด รายส่วนอิสราเอลนั้นมีผู้เสียชีวิต สิบแปด รายแบ่งเป็นทหาร สิบ นายและพลเรือนอีก แปด รายด้วยกันครับ
ขณะเดียวกันนะคะครบรอบ หก เดือนแล้วจากการที่กองกำลังอิสราเอลและก็กลุ่มฮามาสมีทั้งการตอบโต้มีทั้งการโจมตีนะคะทางด้านของผู้นำอิสราเอลอย่างเบนจามินเนทันยาฮูได้มีการแถลงการ ครบรอบ หก เดือน นับตั้งแต่ที่มีสงครามเริ่มต้นขึ้น ทางด้านของผู้นำอิสราเอลเนี่ยระบุว่ามีการจัดการหรือว่าดำเนินการทางด้านของกองกำลังของฮามาสทั้งหมด สิบเก้า กองพัน แล้วก็มีทั้งผู้บัญชาการอาวุโส รวมไปถึงกลุ่มฮามาสด้วยนะคะมีการจับกุมทั้งกลุ่มฮามาสรวมไปถึงทำลายโรงงานที่มีการผลิตจรวดอาวุธ รวมไปถึงกระสุน แล้วก็สิ่งที่อยู่ใต้ดินอย่างเป็นระบบ ทางการของอิสราเอลระบุแบบนี้ว่าณวันนี้เองเนี่ยมีการประกาศอย่างชัดเจนว่าจะไม่มีการหยุดยิง ถ้าเกิดว่าไม่มีการส่งตัวประกันกลับมา นี่เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลอิสราเอล ขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลอย่างโยอาฟกาลันนะคะก็ออกมาระบุเช่นเดียวกันว่านี่คือความสำเร็จของการปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในข่านยูนิส ทั้งจากกองพลที่ เก้าสิบแปด หน่วยต่างๆ มีการทำลายเป้าหมายของกลุ่มฮามาสอย่างเช่นโกดังอาวุธใต้ดินสำนักงานใหญ่ และก็กลุ่มฮามาสณวันนี้ไม่สามารถทำหน้าที่เป็นองค์กรทหารทั่วฉนวนกาซาได้ ขณะเดียวกันกองทัพอิสราเอลค่ะได้มีการถอนทหารภาคพื้นดินออกจากฉนวนกาซาทางตอนใต้เพิ่มเติมเหลือไว้เพียงกองพลน้อยเท่านั้น ทางการสหรัฐมองว่าอันนี้อาจจะเป็นการถอนเพื่อพักผ่อนหรือว่าการปรับตัว แต่ว่ากองกำลังสำคัญยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่จุดอื่นของดินแดนปาเลสไตน์ค่ะ
ครับยังอยู่กันที่อิสราเอลนะครับคุณผู้ชมครับวันเสาร์ที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั้นปรากฏว่าที่อิสราเอลโดยเฉพาะที่กรุงเทลอาวีฟนั้นเนี่ยมีประชาชนนับแสนรวมตัวกันประท้วงเพื่อขับไล่ทางด้านเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนะครับการชุมนุมนั้นบอกว่ามีประชาชนราวๆหนึ่งแสนคนมาร่วมกันที่สี่แยกแห่งหนึ่งของกรุงเทลอาวีฟซึ่งถูกตั้งชื่อใหม่ให้ว่าจัตุรัสประชาธิปไตยนับตั้งแต่มีการประท้วงใหญ่ต่อต้านการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผู้ประท้วงตะโกนว่าเลือกตั้งใหม่เดี๋ยวนี้เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเนทันยาฮูนั้นลาออกท่ามกลางสถานการณ์สงครามที่เข้าสู่เดือนที่เจ็ดนะครับนอกจากนี้ยังพบเห็นการชุมนุมในเมืองอื่นโดยมียาอีลาปิสผู้นำฝ่ายค้านของอิสราเอลเนี่ยเข้าร่วมประท้วงที่เมืองคาฟาซาบาก่อนออกเดินทางไปประชุมที่สหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งทางด้านในส่วนของยาอีลาปิสนั้นบอกว่าพวกเขาไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยพวกเขาไม่เปลี่ยนแปลงก็คือหมายถึงทางด้านฝั่งของรัฐบาลนะครับแล้วก็บอกนะครับว่าจนกว่าเราจะส่งพวกเขากลับบ้านพวกเขาจะไม่มอบพวกเราจะไม่มอบโอกาสให้พวกเขานะครับและพวกเขาก็ไม่มอบโอกาสให้ประเทศแห่งนี้ก้าวเดินไปข้างหน้านะครับสื่อมวลชนอิสราเอลรายงานนะครับว่าเกิดการปะทะกันระหว่างผู้ประท้วงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในเทลอาวีฟและตำรวจเปิดเผยว่ามีผู้ชุมนุมรายหนึ่งนั้นก็ถูกจับกุมตัวเช่นเดียวกันในเวลาต่อมาการชุมนุมในเทลอาวีฟนั้นได้มีการบรรดาครอบครัวของตัวประกันที่ถูกควบคุมตัวในกาซาและพวกผู้สนับสนุนนั้นก็เข้าร่วมการชุมนุมด้วยก่อนหน้านี้กองทัพอิสราเอลแถลงว่าทหารนั้นสามารถกู้ศพของตัวประกันรายหนึ่งที่ถูกพวกนักรบ ฮามาสนั้นลักพาตัวระหว่างการโจมตีเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับและต่อมาได้ถูกฆาตกรรมระหว่างถูกควบคุมตัวในฉนวนกาซาการกู้ศพของอีลัสคัสซีทำให้ตัวประกันรายนี้กลายเป็นร่างไร้วิญญาณของตัวประกันรายที่สิบสองนะครับที่กองทัพอิสราเอลนั้นเนี่ยนำออกมาจากฉนวนกาซา ปฏิบัติการจู่โจมสายฟ้าแลบของฮามาสเข้าสู่อิสราเอลนั้นเนี่ยสร้างความเสียหายและก็มีผู้เสียชีวิตราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายในขณะที่ฝั่งของอิสราเอลนั้นเนี่ยมีการตอบโต้นะครับแล้วก็สังหารคนในฉนวนกาซาไปแล้วตอนนี้เนี่ยครับ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รายซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงแล้วก็เด็กครับและก็มีตัวประกันเนี่ยที่ถูกควบคุมตัวไว้เนี่ยราวสองร้อยห้าสิบคนและก็สามารถที่จะปล่อยตัวกันออกมาซึ่งวันนี้เนี่ยกองทัพอิสราเอลประเมินนะครับว่ายังมีผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารายและก็บอกว่าสามสิบ สามสิบสี่รายนั้นสันนิษฐานว่าเสียชีวิตแล้วครับ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ